อยากออกข้างนอกเปล่า จริงๆแล้วก็ไม่เคยให้เขาออกข้างนอกนะ กลัวจะมาติดหมัดติดอะไรนะ เช้านี้ก็ตอนนี้9:30นะคะ ก็100 องศา เมื่อวาน 10:30 100 องศา ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลย แต่ว่าสปริงเกอร์เขาก็วิ่งให้นะคะ เดี๋ยวก็จะรดน้ำต้นไม้ให้เสร็จก่อน แล้วก็จะหาฝรั่งกิน ออกมาก็อันดับแรกก็เปิดร่มก่อนเลย เพราะว่าอากาศร้อนนะ ถ้าไม่เปิดร่มตรงนี้คือมุมนี้เราจะเดินไม่ได้เลยอะ ดูมะละกอซิเป็นยังไงบ้าง ครั้งก่อนมะละกอสุกเอามาหั่นกินก็ไม่ได้นะ ข้างในเป็นรา ไม่รู้ว่าเป็นราได้ไง เพราะว่าเรารดน้ำใส่ต้นเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวคราวนี้ลองใหม่ว่าจะกินได้หรือเปล่า อยากกินฝรั่งจังเลย มองหาฝรั่งสุกๆกินก่อน ดูดิฝรั่งมันเยอะมากเลย รู้สึกลูกนั้นกินได้เนี่ย ลูกนี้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 กินได้แล้ว โอเค เดี๋ยวมาเก็บดีกว่า รู้สึกจะมี2ลูกนะ เดี๋ยวเก็บฝรั่งกินกันดีกว่า ก็ต้องหลังจากรดน้ำต้นไม้นะจ๊ะ ทำงานก่อน กินทีหลัง โอเคค่ะ เราก็รดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค รดน้ำต้นไม้ก่อนเนอะ เสร็จละจะมุดเข้ายังไงเอ่ย ตัวอะไรเนี่ย ผึ้งหรืออะไรจะต่อยไหมเนี่ย จะต่อยฉันไหมเนี่ย อย่าต่อยนะ เตี้ยซะด้วยนะเรา <laughs> จะเหยียบได้ไหม3ลูกพอกินได้ค่ะ ให้ดูเนี่ย ฝรั่งเยอะมาก ดกจริงๆ ลูกแต่ลูกเขาเล็กหมดเลย สงสัยปล่อยให้ลูกมันเยอะเกินไปนะ เพราะว่าตอนแรกอะพยายามควบคุมเขาให้เขามีลูกน้อย ลูกที่ออกมาจะได้ลูกโต ตอนแรกได้ลูกใหญ่นะ ประมาณครึ่งโลกว่า คือ6 ขีดอะแต่ตอนนี้เหลือลูกจ้อยๆหมดเลย เพราะว่าไม่อยากออกมาตัดแต่งอะเนาะ ความร้อนมันทำให้เราไม่อยากทำอะไรเนี่ย ดกมากแต่ลูกเล็กหมดเลย แล้วก็แห้ง เนี่ยต้องบอกว่ามันเนี่ยโดนแดดเผา โดนแดดเผาหมดเลย จะตัดทิ้งก็เสียดายนะตอนนี้เก็บไว้กินก่อน โอเค เจ้าแมวรออยู่หน้าประตูเปล่า ปกติเขาก็จะรอทุกวันนะ <laughs> ยังรออยู่นี่เลยลูกสาว ลูกสาวยังรออยู่นี่ เอาไหม เอาไหมแม่มีฝรั่งให้เอาป่ะ เอาป่ะ เข้าบ้าน ไป เข้าไปลูกเข้าไป ล้างสักหน่อยนึงเนาะ แล้วก็ปอกเปลือกถึงจะน่ากินค่ะ เนี่ยค่ะ หั่นมาแล้วก็ได้แค่นี้เนาะ แล้วเราก็ใส่นี่ ต้องเรียกว่าพริกกระเกลือเม็กซิกัน เขามาเป็นขวดๆ ต้องกินให้หายอยาก อร่อย ใช้ได้ จริงๆแล้วเขาจืดนะ พอมาใส่พริกเกลือเนี่ยอร่อย ก็คล้ายๆกับพริกกระเกลือของไทยอะแต่เขาใช้เป็นพริกป่นนะ ของเราใช้พริกสดใช่ไหมคำหนึ่ง โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย